เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋านะ วันนี้เอากระบะสวยๆดีๆมาให้ชมนะคะ กับราคาไม่แพงนะสำหรับใครที่ตามหากระบะเอาไว้ใช้งานนะคะ วันนี้ก็เอามาในตัว Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว Z Edition เกียร์ธรรมดานะคะ ได้สีดำหน้าหมูป่าหล่อๆเลยนะคะท่านผู้ชม ใครตามหากระบะสวยๆมือสองแล้วติดตามเพชรยนต์มานานนะคะ ไม่ควรพลาด เพราะว่าความสวยงามคันนี้คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ คันนี้นะคะได้ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ไฟสวยๆใสๆนะคะ มาพร้อมกับ แกบด้านข้างสวยเดิมนะคะล้อแม็กอัลลอยดูสวยใหม่ แล้วก็ตัว รายละเอียดของตัวรถรอบข้างรอบคันเนี่ยนะคะ พร้อมใช้มากนะคะคันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ซื้อรถกระบะมือสองยังไงให้ได้เหมือนป้ายแดงนะคะ ก็คือดูรถกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ค่ะ บริษัทเปิดทำการทุกวันนะคะท่านผู้ชมนะคะ บริษัทเปิดทำการทุกวัน อยากเข้ามาชมรถสวยๆดีๆ สภาพเดิมๆ เอาไว้ใช้งานคุ้มค่าสุดๆนะคะท่านผู้ชมนะคะ แผงประตูสวยใหม่นะคะ แผงประตูเนี่ยนะคะ ไม่มีรอยถอดของตัวน็อตเลยนะคะ คุณผู้ชมหลายคนนะคะ ซื้อรถมือสองแล้วกังวลกลัวได้รถไม่สวยนะคะ แต่มาหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เนี่ยนะคะ คุณลูกค้าได้ความคุ้มค่ากลับไปบ้านแน่นอนนะคะ แล้วตัวนี้นะคะราคาเนี่ยนะคะ ไม่แรงไม่ถึง สี่แสน แต่ว่าคุณลูกค้าได้สภาพแบบกริบเลยป้ายแดงราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ตอนนี้นะคะมามือสองราคาเหลือแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น สนใจรายละเอียดนะคะ อยากเข้ามาชมรถตัวจริงสวยๆเดิมๆนะคะ กับน้องจ๊ะจ๋าก็เข้ามาได้ บริษัทอยู่ที่เสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ ไฟท้ายสวยใสนะคะ ไฟท้ายสวยๆเดิมๆนะคะ โลโก้อยู่ครบนะคะ ไฟเบรกดวงตาที่สามไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะ นี่ liner นะคะ ไม่มีรั่วนะ อันนี้คือจ๊ะจ๋าขับมาฝนตกเมื่อเช้านะคะ ไม่มีแตกไม่มีรั่วนะคะ น็อตสะโพกซ้ายนี่ จะไม่มีการชนนะคะท่านผู้ชม รถจะไม่มีการชนนะ นี่สภาพจะเดิมๆ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ เอาไปไว้ใช้งานในสภาพสวยๆยาวๆได้เลย เบอร์โทรน้องจ๋าสามารถ add ไลน์นะคะ สามารถ add ไลน์ได้ลูกค้าสามารถโทร หรือว่า add ไลน์เข้ามาขอรายละเอียดภาพนิ่งกับน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะ หรือจะมาดูรถตัวจริงนะคะ มา test ขับมาทดลองขับได้ บันไดทางขึ้นอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าว ช่วงล่างสวยเดิมเพลากลางแหนบถ้อยเสียไม่มีการแปลงล้ออะไรครบ นะคะ นี่ สวยมากนะคะผู้ชมสวยเดิมน่าใช้สุดๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ดูอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะเฮดรูมสวยใหม่นะคะเบาะ สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ ตัวเบาะก็ไม่ขาดนะ นี่พวงมาลัยสภาพเดิมๆเลยค่ะท่านผู้ชมยังไม่เจ็ดหมื่นห้าพันไม่แท้ไม่เดิมด้วยนะคะรถของเรารับประกันโครงสร้าง warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะคะ เล่มไม่ชำรุดสูญหายนะคะ น้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองทุกเคสถ้าท่านผู้ชมคนไหนกังวล หรือว่าสงสัยคำถามอะไรสอบถามจ๊ะจ๋ามาได้เลย น้องจ๊ะจ๋ามีคำตอบให้นะคะอ่าคันนี้นะคะลูกค้าสามารถออกได้ทั่วประเทศลูกค้านะออกได้ทั่วประเทศเลยออกได้ทุกอาชีพในเงื่อนไขการขอสินเชื่อถามว่ายุ่งยากไหมเอกสารเยอะไหมนะคะก็ต้องมาดูก่อนว่าอาชีพของคุณลูกค้าเนี่ยทำอาชีพอะไรแล้วก็มาดูที่เครดิตนะคะซื้อกับจ๊ะจ๋าเนี่ยได้ทุกอาชีพนะคะถ้าลูกค้าไม่ติดแบล็คลิสต์หรือว่าไม่เคยมีล่าช้านะคะไม่เคยโดนฟ้องร้องนะคะหรือว่าเคยเคยแล้วแต่ว่าปิดเคลียร์ไปแล้วก็เอารายละเอียดมาคุยกับน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะปรึกษาเคสก่อนนะคะก่อนที่น้องจ๊ะจ๋าจะส่งจัดไฟแนนซ์นะคะแล้วหลังจากที่จัดไฟแนนซ์เสร็จทำยังไงนะคะหลังจากจัดไฟแนนซ์เสร็จนะคะคุณลูกค้าก็ รอสามวันนะคะ อนุมัตินะคะรอสามวันอนุมัตินะคะท่านผู้ชมนะคะน้องจ๋าก็นัดเตรียมรถให้ลูกค้ารอรับรถสวยๆได้เลยนะคะ กระจังด้านหน้าสวยเดิมนะคะท่านผู้ชมนะก่อนจะเข้าห้องเครื่องมาดูกระจังด้านหน้าก่อนนะคะกระจังหน้าเนี่ยสวยใหม่ทั้งหมดเลย ดูรายละเอียดนะคะสีดำไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงอันนี้มีขี้นกนะนิดนึงนะแต่เหลี่ยมสันฝากระโปรงตัวฝากระโปรงเนี่ยก็สวยๆใหม่ๆแบบนี้ คือถ้ามาชมรถตัวจริงเนี่ยนะคะคุณลูกค้า ตรงปกแน่นอนน้องจ๋ารับประกันนะคะ ภาษีพรบนะคะต่อให้ใหม่นะ เพราะว่าจะหมดแล้ววันที่ยี่สิบสองพฤศจิกาภาษีต่อให้ใหม่พรบเปิดให้วันที่ลูกค้ามารับรถค่ะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ทุกอย่างนะคะรถก็เป็นรถมือเดียวไมล์แค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน คุ้มค่าสุดๆนะคะก็อาจจะตอบโจทย์คนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายหรือว่ามองเห็นรถทำมาหากินไปไว้ใช้งานเนาะเดี๋ยวไปชมเครื่องยนต์พร้อมๆกันค่ะ ไปชมเครื่องยนต์พร้อมๆกันนะคะเครื่องยนต์สวยเดิมนะคะ คานหน้าสวยไม่มีแก้ไม่มีถอดนะคะรายละเอียดตัวน็อตสภาพเดิมๆ นะคะคานหน้าสวยใหม่กริบนะคะท่านผู้ชมนะคะน็อต ตัวน็อตยึดโคมไฟนะคะสภาพสวยสภาพเดิมนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะคะไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มน้ำมันเครื่องนะคะแบตเตอรี่สวยเดิมนะคะหม้อน้ำไม่มีรั่วไม่มีแตกนะคะไม่มีหักไม่มีขาดนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะคัดเฉพาะรถเกรด เอ มาให้คุณลูกค้าอยู่แล้วนะนี่รายละเอียดตัวรถนะคะจะจ๋าให้ดูมุมเดียวกันทั้งหมดทุกคันทุกคลิปหรือว่าอยากให้น้องจ๊ะจ๋าเนี่ยรีวิวจุดไหนเป็นเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะคะก็สอบถามมาได้เลยนะคะคุณผู้ชมอยากให้น้องจ๋ารีวิวคันไหนเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมอยากให้น้องจ๋ารีวิวคันไหนเพิ่มเติมก็สามารถพูดคุยรายละเอียดในคลิปกันได้นะคะหรือว่าอยากจะชอบเป็นสี่ประตูออโต้แมนนวลนะคะหรือถามมาได้เลยนะคะว่านอกจาก Toyota D-Max แล้วมีรุ่นไหนบ้างนะคะบอกเลยว่าจ๊ะจ๋ามีคำตอบให้ทุกคำถามหรือว่ารถคันไหนที่ลูกค้าอยากดูรีวิวแล้วน้องจ๊ะจ๋ามีเนี่ยเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยจะรีวิวให้ดูเลยแล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะในส่วนของ รายละเอียดของตัวช่องตัวรถนะคะไว้เลยเลยนะอยากให้น้องจ๋าทำอะไรให้พิเศษหรือว่าอยากดูรีวิวรุ่นไหนเป็นพิเศษจุดไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์มาน้องจ๋ายินดีนะคะ จัดให้เลยนะคะท่านผู้ชมนะ ฝากด้วยนะคะท่านผู้ชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะนะคะเป็นกำลังใจให้น้องจ๋าจะได้ชมรถสวยๆการรีวิวแบบเรียลไทม์แบบนี้ทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ